วันนี้เรากลับมาใน map Gym League นะครับ เรากลับมาให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งกับอัปเดตอาทิตย์นี้ เหมือนจะมีการ balance เกมใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ มาดูว่าจะเล่นง่ายขึ้นไหม เพราะครั้งที่แล้วเนี่ย balance ไปแล้วก็ยังยากอยู่นะฮะ คือมันต้องฟาร์มเป็นวัน อ่า อัปเดตนี้นะครับ หลักๆเลยมี machine ใหม่นะครับ มีเครื่องใหม่ในยิมที่ สอง ขึ้นไปใช่ไหมสองบวก แล้วก็มีการ rebalance stamina นะครับ มีการ rebalance ที่ยกน้ำหนัก อันนี้เป็น game pass Mutate Gene นะครับ บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณ สอง แล้วก็มี shoe gear มีเกียร์ที่เป็นรองเท้า โอเค หลักๆประมาณนี้ก็น่าจะเป็นการ balance มาลองดูดูเกียร์ก่อน อยู่ในตู้นี้ไหม เป็นรองเท้าใหม่ รองเท้าอยู่ไหน อ่า อ่า ไม่มีในนี้ ในนี้เหรอ ไม่มี เกียร์ใหม่คืออันไหนอะเราใส่อันนี้อยู่เป็น belt นะครับ คูณกล้ามเนื้อ สองจุดแปด อันนี้เป็น shiny นะ อันนี้รวมแล้ว แล้วก็ปีกอันนี้ Cursed Wing นะครับ ยังไม่ได้รวม ก็บวก stamina การ regen นะครับ มีการบวกปั๊ม บวกการ training speed นะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีอันธรรมดาอันนึง อัน shiny อันนึงนะครับ แล้วรองเท้าอยู่ไหน อันไหนคือรองเท้า ข้างในหรือเปล่า อันนี้ยังเหมือนเดิม เครื่องใหม่คือเครื่องไหน อ๋อ นี่ไงเครื่องใหม่ เพิ่ม triceps เอาสี่สิบสามแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ดูผิดอัน สี่สิบสี่ สี่สิบห้า โอ้ ขึ้นทีละหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห <laughs> โอ้โห ห้าสิบ มันเหมือนช่วงแรกที่เล่นเลยตอนนู้น ที่เราปลดล็อกแบบไปเรื่อยๆนะฮะ เออ มันต้องอย่างนี้สิ คนละเรื่องกับก่อนหน้านี้เลยฮะ แป๊บเดียวจะเต็มครับ โอ้ ต้องบอกเลยว่าเป็นการฝึกออกกำลังกายที่ผมรอคอยมานานนะครับ ก่อนหน้านี้กี่อัปเดตก็ไม่รู้ ไม่สามารถผ่านยิมนี้ไปได้เลย ร่างฟรีเซอร์ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น มาดูนี้หน่อย เราร่างต่อไปคือไปเลียวผาดไปอันนี้ใช่ไหมวันพีช ไปยิมโจรสลัดนะฮะ แล้วก็มียิมนารูโตะ Power Up ผมซื้อไม่ได้เงินไม่พอ ก็สิบเก้า หนึ่งร้อยเรียบร้อยครับผม <laughs> Easy ครับ Easy มาก ผมไปเปิดอันนี้หน่อยดีไหม เปิดมารวมเป็นอันใหม่อีกอันหนึ่งเนี่ยคือเราสามารถรวมอันที่เป็น mythic ได้อีกนะฮะ เราสามารถ craft ได้ มันเปิดหลายอันพร้อมกันได้ไหมมันต้องเปิดทีละอันอ่ะอ๋อมีลดราคาด้วยเหรอสิบอันร้อยสามสิบเก้า Robux ลดราคาครั้งแรกในแต่ละวันจากห้าร้อยกว่าเหลือร้อยสามสิบเก้าอือฮึ spin skip spin spin skip โอ้โหนี่ได้สองอันแล้ว Cursed Wing สองอัน What ขาดอีกหนึ่งอันฮะ ใช้สามอัน เมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่นะร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมอันนี้หกร้อย Robux นะฮะสิบ spin ลดราคาเยอะมาก ขอ Cursed Wing อันหนึ่งเอามารวมสามอัน อ่า mythic สี่ mythic ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่ะ เปิดมา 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 เพื่อการฝึกที่ง่ายขึ้น เราจะไปยิมใหม่แล้ววันนี้แน่นอน คือใครที่ฝึกก่อนหน้าเนี่ยมีร้องนะฮะ <laughs> เพราะว่ากว่าจะไปได้เนี่ยคือเป็นวัน การันตีเลยว่าเป็นวัน ถึงแม้ว่าจะใช้เครื่องที่ดีที่สุดใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายใช้เกียร์ใช้ boost อะไรก็ตามนะฮะเป็นวันอยู่ดีครับมันขึ้นยากมาก อ๋อ ใน mythic มาแค่อันเดียวเอง เปิดยากมาก เฮ้ยเปลืองมาก อีกสักครั้งสองครั้งแล้วกันไม่มาเลยฮะ mythic เดี๋ยวเราไปรวมดู เราก็ต้องรอลุ้นว่าพอรวมแล้วมันจะกลายเป็นอันไหน มันไม่ได้การันตีว่าจะเป็น Cursed Wing อ๋อไม่เอาละ มารวมดีกว่า เรารวมจาก อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกลายเป็น Legendary ใช้สิบอัน เอาไป ได้ไหมได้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 หน้ากากสิบอัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อได้เข็มขัด อันนี้รวมไปรวมไปรวมรวมรวมให้หมดรวมให้หมด trade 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 จากอันเล็กๆเป็นอันใหญ่ให้หมด อืม อือฮึ อือฮึ รวมไปรวมไป อืมเดี๋ยวเราอ๋อรองเท้าเมื่อกี้รองเท้ามาใหม่ ทีนี้ก็ Legendary ให้กลายเป็น ให้กลายเป็น Mythic ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะดูสิได้ไหม Mythic สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ได้อะไรเนี่ยรองเท้าจากออนนู้นน่ะโอ้โหได้รองเท้าเอาไปทำอะไรเนี่ย รองเท้าระดับ Mythic นะฮะตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มีให้เปิดคือต้องรวมอย่างเดียวใช่ไหม Training Speed หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Re Stamina สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Training โอ้โห Training Speed เยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Regen Stamina สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Regen Stamina ไม่ค่อยจำเป็นแล้วมั้ง อ่ะลองเปลี่ยนดูซิเปลี่ยนอันนี้ออกแล้วก็ใส่รองเท้ามาไปฝึกดู อ่ะรองเท้าช่วยฝึก <laughs> ใส่รองเท้ามันดีๆหน่อยก็ไม่ได้มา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 อันไหนอีกอันไหนอีก Apps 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 นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ auto ไป ดูสิ หน้าท้องหกสิบสาม หกสิบสี่ ก็พอๆกับอันเดิมฮะ เร็วขึ้นมาหน่อยนึง โอ้แต่มันก็ง่ายกว่าเดิมเยอะอะ แต่ไม่รู้ว่าโซนต่อไปจะเป็นยังไงนะ <laughs> ไม่รู้ ต้องลองดูก่อนอ่ะจังหวะนี้รีบฝึกฮะรีบฝึกฝึกให้ครบเลย โอ้นี่ตอนที่แบบเป็นออร่าฮะตอนพลังชาร์จมานี่คือแบบเหมือนช่วงที่เล่นแรกๆเลยนะตอนยิมแรกๆอ่ะแบบนี้เลยฮะมันสนุกเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเต็มไปสองอันครับ โอ้โหก่อนหน้านี้นี่คือแบบ ไม่ไม่น่าจะฝึกอย่างนี้ได้นะฮะอ่ะอันนี้มาช่วงขา ฝึกไปเลยฝึกไปเลย ถือผลไม้ไปด้วยนะฮะเผื่อหิว <laughs> ช่วงขานี้ได้อะไรนะอันนี้ได้น่องกับต้นขาด้านบนอันนี้นานนิดนึงเพราะว่าต้องแบ่งสองอันนะครับไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่องครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ช่วงขาด้านบนยังไม่เต็มเราเปลี่ยนเครื่องก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะได้ฝึกอย่างอื่นด้วย อ่า อันนี้อันเดิม อันนี้ไหล่กับ triceps อันนี้ biceps กับ forearm อันนี้ก่อนมา เรียบร้อย biceps ไปอันต่อไป ผมรู้สึกสบายมาก อ่า abs เรียบร้อยแล้ว ต่อไปอันนี้ได้สามอย่าง อ่า shoulder ด้วย shoulder แล้วก็หน้าอกนะฮะ กล้ามหน้าอกแต่ว่า triceps เต็มแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยากฝึกเพิ่มอีกครับ ผมต้องการพลังที่แข็งแกร่งขึ้น เราจะได้กล้ามที่ไหล่แล้วก็ได้กล้ามที่หน้าอก อ่า แล้วก็เราเหลือแค่หลังนะครับ หลังกับ shoulder แล้วก็มี leg มี forearm เล็กน้อยครับ เล็กน้อย ถือว่าเล็กน้อยมาก เต็มหมดแล้ว โอ้โห เร็วมาก ไปเครื่องต่อไป อันนี้คือได้กล้ามหน้าอก biceps อ่ะกล้ามหลัง อือฮึฝึกต่อเลย อีกนิดเดียว โอเค กล้ามหลังเต็มแล้ว forearm เต็มแล้ว เหลือแต่ขาครับ เหลือแต่ leg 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 เน้น leg leg อยู่ไหน leg อันนี้สามสิบ leg เยอะกว่านี้หน่อย อันนี้ยี่สิบกล้ามเนื้อขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แป๊บเดียวฮะ เรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง ร่างนี้เต็มแล้ว ไปที่ยิมต่อไปนะครับ นี่คือร่างสมบูรณ์แบบของฟิสเซอร์ กล้ามเป็นมัดๆอ่าเราต้องไปที่ยิมต่อไปอ่าปลดล็อกยิมปลดล็อกยิมปลดล็อกยิม ยิมมาอ๋อใช้เงินอีกลืม โอ้ยหนึ่งล้าน อ่ะฝึกไปยกขึ้นมา ยกกล้ามแขนขึ้นมาอือฮึ อือฮึ อืมอันนี้กดยากนิดนึงอันนี้กดยากนิดนึงโอ้ยแสนหกเลยเหรอโอ้โอเคโอเคฟาร์มตรงนี้ได้เอ๊ะทำไมเพื่อน warp ไปตรงนู้นได้ ทำไมเพื่อน warp มาตรงนี้ได้ที่หนึ่งอ่ะ ได้แสนแปดโอเคครับเรียบร้อย เราไปยิมต่อไปดูเพื่อน warp นะฮะดูการหายตัวของเขา รอคำสั่งอยู่ ฟุบไปนู่นแล้ว <laughs> เขาบินไปเขามีปีก เอาละยิมต่อไป มา หนึ่งล้านอืม teleport ไปเลย เย้ มาถึงสักที ยิมแห่งโจรสลัด นี่คือร่างฮาคิใช่ไหมเนี่ยกล้ามสวยมากโหยิมไม่ใช่ในร่มด้วยนะข้างนอกด้วยนะร้อนเอ้ยนี่อะไรเนี่ย อ๋อ quest competition โอเคครับเปลี่ยนร่างใช้เงินอีกไหม ร่างนี้เจ็ด เจ็ดแสนห้า <laughs> ไว้ก่อนได้ไหมต้องฟาร์มเงินอีกฮะโอ้โห อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันเราข้ามมาได้แล้วมาอยู่ในโซนนี้เดี๋ยวไปฟาร์มเงินนอกรอบนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ